สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไซโคคิวทามะครับ เป็นคิวทามะที่ชิชิเลสตอนแปลงร่างแล้วจะชื่อว่าชิชิเลสโอเรออนครับ
อ๋อ เป็นคิวทามะแบบพิเศษ
ใช่
อุ้ยเป็นอันใหญ่พิเศษมากๆเลย
มันมีชีวิตอยู่ตรงนี้มีชีวิต
สรุปคือชื่อว่าไซโคคิวทามะ
ไซโคคิวทามะ
เป็นลูกโลกคิวทามะแบบพิเศษของชิชิเลส
ของชิชิเลส
อ๋อ พอใช้แล้วก็จะแปลงร่างเป็น
เป็นชิชิเลสโอเรออน
โอเลออน
ミラクルスターシシレットオリオン。
เดี๋ยวใส่เซซาบาเซอร์ก่อนนะคะ โอ้ย เปิดสวิตช์อันนี้ด้วย
มันจะเป็นอย่างนี้ ไหนมันขออีกรอบได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเรา
ไซโคคิวทามะนะ
มาแปลงร่างกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวไซโคคิวทามะจบแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม อัยย์อาโปสตอรี่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ติ๊งติ๊งบ๊ายบาย บุยบุย